เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้ววอลเลย์บอลหญิงของเรานะคะ ออกไปแล้วนะคะเรียบร้อย สีเขียวแดงนะคะได้ไปแล้ว1แต้มนะคะ เราจะแข่งแค่5แต้มเท่านั้นนะคะใครถึงก่อนเป็นผู้ชนะนะคะ
ก็ปิงปองเลยนะ เฟื่องฟ้า เดี๋ยวเราออกช่อง7เลยนะกีฬาแบบนี้นะ
แล้ว สีเหลืองแล้ว ตอนนี้คือโดนเน็ตไปหมดแล้วนะคะ สีเหลืองฟาวหมดเลยนะคะ
แล้วแต่มันจะ
เปลี่ยนหญิงเปลี่ยนแดงนะคะกรรมการค่ะเปลี่ยนข้างนะคะ
ขึ้นตรงกันนะครับขึ้นมาคล้องกัน หมดเลยหมดนะครับเพราะว่ามันไปทรงขึ้นมาคล้องกันนะครับ แดดส่องตามาก็เพื่อแดดส่องตา
ตอนนี้เราไม่สนนะคะ
นะครับ
เราถือเอาไปโยนนะคะเราถือเอาไปโยน
ห้ามโดนเน็ตนะครับโดนเน็ตแล้วฟาวเลย
เขียวว่าไงสีเขียวว่าไง สีเขียวว่าไง
โดนเน็ตแล้วฟาว
สีเขียวว่าไงหยิบมาลูกหยิบมาค่ะหยิบมาค่ะหยิบมาแล้วก็โยนค่ะลูก
มือห้ามโดนเน็ตครับ มือห้ามโดนนะครับห้ามโดนเน็ตนะครับ
ยกค่ะสีเหลืองค่ะสีเหลือง สีเหลืองค่ะ ยกค่ะยก สีเขียวค่ะว่าไงคะสีเขียวยกค่ะ ตอนนี้
ลองฟาวลองฟาว
เล่นกันขาดนะคะ
สีเหลืองเสียแต้มแล้วสีเหลืองเนาะ สีเขียวได้เลย
ครบเพลิงเราล้มไปแล้วนะคะเรียบร้อย
ไฟเขียวไฟเขียวเป็นคนเสิร์ฟใช่ไหม
เดี๋ยวสีเหลืองนี้เดี๋ยวจะหาหมอนไว้ให้แล้วนะคะสีเหลืองชอบนอนมากเลยค่ะลูก เดี๋ยว Krufa จะหาหมอนให้นะคะ
โอ้
สีเหลืองแพ้อีกแล้วเสียอีกหนึ่งคะแนน
จะได้ง่ายๆเหมือนกันนะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนข้างเลย
อ๋อ
เปลี่ยนแดนแล้วเปลี่ยนแดนแล้ว
คนผ่านทางนู้น
หมายความว่าชนะกันไปแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้นะคะผลคะแนนออกมาแล้วนะคะวอลเล่ยักษ์ หญิงนะคะ
คนฝาก
ไม่ได้สลับ
ไม่ไม่รู้
สีเขียว 5นะคะ
ไม่ได้สลับทางไม่ได้สลับทาง
ไม่ได้สลับข้างชนะก็ชนะไปเลยเนาะ
เขียว 5-2นะคะ5-2นะคะสีเขียว5นะคะสีเหลือง2นะคะสีเขียวเอาชนะไปนะคะต่อไปนะคะนักกีฬานะคะวอลเล่ยักษ์นะคะ
เดี๋ยวเดียว
ชายนะคะพร้อมลงสนามค่ะ
เดี๋ยวแกเติมเดี๋ยว
จะรอดไหมเนี่ย
รอด
จากเกาหลี
ปรึกษาคุณปุ้ยคุณปุ้ย เป็นกรรมการบ้างนะ
ผู้ชายลงมาเลย ใช่ใช่
นักกีฬาลงสนามค่ะ
สลับ
สีเขียวอยู่ฝั่ง
โอ้เนี่ย3:30นะขัดใจเลยแล้วนะสู่เรียกชักกระเยอะ
สีเขียวนะคะอยู่ฝั่งกองอำนวยการนะคะ สีเหลืองนะคะอยู่ฝั่งนักเรียนนะคะฝั่งเต็นท์สีนะคะ สีเขียวมาด้านนี้เลยนักกีฬา พร้อมนะคะพร้อม สีเขียวมาแล้วนะคะสีเหลืองว่าไง
ได้แยกกันน้อยนะ
เออไม้หายไปอันหนึ่งแหละ ไม้หายไปอันหนึ่งก็ ใจชักก็เยอะเลย มา3 โมงจะเกินแล้วมันคิดแผนยังปีว่าไปน้อยหนึ่งนะอันมันโยน
นักกีฬาสีเหลืองว่าไงคะลูกลงสนามด่วนค่ะตอนนี้กรรมการรออยู่ค่ะ กรรมการเริ่มได้เลยนะคะ
ได้อยู่เนาะ
ตอนนี้เริ่มนะครับเราจะเล่นลูกกระดอนนะครับเราจะไม่หักเหมือนผู้หญิงแล้วนะครับเอากระดอนโอ้โห
เหลืองได้หนึ่งนะคะ สีเขียวยังเป็นศูนย์นะคะ
นะครับเปลี่ยนกัน
ประคองแล้วก็โยนค่ะลูก สามัคคีพลังค่ะสีเขียวค่ะ
โอ้ ยเรียบร้อยเลยสีเขียวได้สองลูกละ
สีเหลืองได้สองแต้มแล้วนะคะ
มันตก
ตอนนี้เอาแล้วครับ1 2 3เอาลูกนี้ว่ายังไงเอาแล้วครับเอาแล้วไปแล้วไปแล้วเอายำแดงอ้อมเสาอากาศ ลูกนี้อ้อมเสาอากาศไปแล้วครับเหลืองได้นะครับ
สีเหลืองได้ไป นะคะสีเหลืองได้3แต้มนะคะ
เหลืองต่อไปนะครับลอยมาแล้วครับถ้าเป็นเดือนยี่นี่เขาก็นึกว่าโคมลอยแล้วนะครับตอนนี้ เอาแล้วครับเดือนเป็นที่สองเอาร้อยอันนี้เราอันนี้ปัจจัยนะครับเป็นบอลยักษ์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอา1 2 3เอาแล้วเอาครับสู้กันเอามา มา มา มาเอาท่องคาถากันเอาจะจักนักปักจักปักจักมะทักเพราะพุ่งเพียงนั่นนะก็3
สีเขียวพร้อมค่ะ
ลูกแล้วนะเล่นคาถาแล้วตอนนี้
สี่แล้วค่ะสี่แล้วค่ะ 4-0ค่ะ
เอา 4-0มา
อ้าวเมื่อกี้สีเขียวได้เหรอคะ
สีเขียวได้
สีเขียวได้ก็เป็น
1-3 1-3 1-3เอาแล้วครับ
3-1ค่ะ
มาแล้วครับเอากุมะจะนะจะเมียงจะเมียงเพียงปรับปรับปรับเพียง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  ท่องคาถากันเอาละ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา โดนอุปกรณ์ตรงนี้ไปแล้วได้มาเป็น2-3โอ้ท่องคาถาบ่ไหวเฮ้ยบ่ท่องแล้วเฮ้ยเนาะ เอาละครับว่าไงครับเหลืองขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เหลืองเหลือง โดน
ติดเสาอากาศ ผลพลอยได้ของสีเหลืองไปนะครับ รั้ว พอดีรั้วเสร็จแล้วโอ้ไหนยังโดดรั้วตัดสินที่แต้มเยอะที่สุดบอลแล้วเอาบอลหัว
เรียบร้อย
สีที่ได้เยอะที่สุดสีอะไรครับลูก สีเหลืองชนะไปนะครับโอ้โหนี่